S.T.U.P A นะครับก็เป็นระบบใช้โมเดลสามมิติจากการใช้เทคนิคที่เรียกว่า photogrammetry นะครับถ่ายรูปอาคารหรือ object ที่เราต้องการเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จับรูปเหล่านั้นเนี่ยโยนเข้าไปในอัลกอริทึมบางอย่าง มันก็จะ generate เป็นโมเดลสามมิติให้อย่างอัตโนมัติเลยทำให้การเก็บข้อมูลอาคารเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมากนะครับ S.T.U.P A นะครับก็เป็นระบบที่ย่อมาจากว่า Semantic Annotate Three-Dimensional System for Understanding Preserved Architecture นะครับหลักๆก็คือระบบออนไลน์สามมิตินะครับที่ใช้เพื่อการเรียนรู้ทำความเข้าใจองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมในโบราณสถานนะครับไอเดียเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่เราเห็นวิธีการเรียนการสอนสถาปัตยกรรมไทยในปัจจุบันนะครับปกติเราก็จะเป็นรูปด้านเราก็เลยลองดูซิว่าถ้าจะทำระบบออนไลน์เพื่อการสอนสถาปัตยกรรมไทยในปัจจุบันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเราก็เลยพึ่งพาโมเดลสามมิติการสร้าง interface ออนไลน์นะครับให้ user เนี่ยสามารถ interaction ได้นะครับการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า comparative study นะครับคือการเรียนรู้แบบเปรียบเทียบนะครับซึ่งพิสูจน์กันแล้วว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีกว่าการนั่งท่องจำทีละอันนะครับไอเดียของเราก็คือจะทำเป็น interface ที่ user เนี่ยสามารถจะไล่ดู เจ ดี ทีละองค์ก็ได้ หรือเปรียบเทียบ เจ ดี หลายๆองค์สององค์สามองค์พร้อมๆกันก็ได้นะครับโดยเวลาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะดูว่าองค์ประกอบเดียวกันที่ชื่อเหมือนกันเวลาไปอยู่บน เจ ดี ต่างองค์หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับมีตำแหน่งในการวางของ เจ ดี ไม่เหมือนกันนะครับจะเป็นการเรียนการสอนที่เรียนอยู่เองอยู่ที่บ้านก็ได้หรือเป็นสื่อการสอนที่อาจารย์เนี่ยใช้สอนนักศึกษาก็ได้เช่นกันครับ ระบบเนี่ยใช้โมเดลสามมิติจากการใช้เทคนิคที่เรียกว่า photogrammetry นะครับก็คือการที่เราถ่ายรูปอาคารหรือ object ที่เราต้องการเนี่ยอย่างมีระบบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จับรูปเหล่านั้นเนี่ยโยนเข้าไปในอัลกอริทึมบางอย่างมันก็จะ generate เป็นโมเดลสามมิติให้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ทำให้การเก็บข้อมูลอาคารเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมากนะครับอาจจะมาจากภาพถ่ายภาพพื้นดินจากมือถือไปผนวกกับภาพถ่ายจากโดรนก็ได้นะครับก็ทำให้ได้รูปภาพออกมาเป็นปริมาณมากเพียงพอที่จะขึ้นโมเดลสามมิติได้เลยใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ได้อาคารทั้งหลังแล้วนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลสามมิติมาแล้วเนี่ยเราก็จัดการเพิ่มเติมข้อมูลที่เป็นภาพถ่ายข้อมูลสองมิติข้อมูลที่เป็น text ทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็สร้างเป็น structure ฐานข้อมูลเสร็จแล้วเราก็พัฒนาระบบออนไลน์ที่เป็น interface ด้านหน้าเนี่ยเพื่อให้คนสามารถเข้าสู่ข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกจำนวน เจ ดี ที่เขาอยากจะดูเช่นดูสององค์ดูสามองค์พร้อมๆกันนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยจะไป ดึงฐานข้อมูลมาเพื่อดูว่าองค์ประกอบที่มีทั้งหมดใน เจดีย์ ที่เลือกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมีชื่อเดียวกันมันก็จะสร้างความสัมพันธ์ เช่นเราคลิกที่องค์ประกอบที่เรียกว่าองค์ระฆังของ เจดีย์ ทรง คุ้มข้าวบินกับองค์ระฆังของ เจดีย์ ทรงระฆังเนี่ยก็จะ ซูมเข้าไปหา object ที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าชื่อเดียวกันความหมายเดียวกันอย่างเงี้ยครับเป็นต้นเอาตั้งแต่บุคคลทั่วไปนักท่องเที่ยวนะครับ เราอาจจะติดตั้ง คิว อาร์ Code บางอย่างเนี่ยนะครับให้เขาส่องแล้วก็ลิงก์เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา ก็ทำให้เมื่อเขาไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาสามารถจะเห็นข้อมูลที่นอกเหนือจากการที่ เจดีย์ ตรงข้างหน้าเนี่ยให้ได้เกิดประโยชน์ในเชิงท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ เมื่อคนเข้ามาสามารถจะรับชม องค์ประกอบหรือทำความเข้าใจสถาปัตยกรรมได้บ่อยๆตามต้องการเนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้เขาตระหนักถึงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมหรือโบราณสถานได้นะหรือเป็นสื่อการสอนที่อาจารย์ใช้เปิดในห้อง แล้วก็ชี้ชวนให้นักศึกษาเนี่ยได้ดูเตเลก้อนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันครับ คือตอนนี้ระบบมาจาก เจดีย์ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด องค์ จากพื้นที่คือสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรนะครับตั้งใจว่าจะขยายพื้นที่ให้กว้างกว่านี้ เช่นไปดูในอุทยานประวัติศาสตร์อื่นๆนะครับ เช่นอยุธยาเป็นต้นนะครับ อนาคตก็จะเป็นโมเดลที่ปั้น manual ก็ได้นะครับ ให้มัน simplify มากขึ้น โมเดลที่มาจาก ทรี ดี Scanner ก็ได้นะครับ โมเดลที่มาจาก Photogrammetry ที่มาจากโดรนนะครับ คือเน้นภาพถ่ายทางอากาศ ก็จะเปิดโอกาสให้คนเนี่ยสามารถเรียนรู้ เจดีย์ได้หลากหลายมากขึ้น รูปทรงต่างๆ หรือ variation ของ เจดีย์ ต่างๆได้มากขึ้นด้วยครับ